โอ้บรรยากาศอย่างดีครับนี่ครับมีชิงช้ามีแล้วก็นี่เป็นที่นั่งของอาจารย์ข้างบ้านครับในบ้านนะครับแล้วก็ที่นั่ง นะครับนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็โอ้โหมีเปลด้วย ก็จะมีน้ำตกดูตอนนี้ข้างในนั้นร่มรื่นแล้วครับร่มรื่นถ้าเข้าไปดูจากมุมนี้ก็สวยแล้วก็น้ำตกใหญ่ด้วยนะครับ นี่มีเฟิร์นด้วยสวยเลย นี่ โอ้โห ดูก็น้ำตกครับบรรยากาศอย่างดีครับมากินข้าวข้างบ้านด้วยกันเลยทุกคน ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยแต่ว่าจะมาเล่าว่าปู่มาเข้าฝัน ปู่มาเข้าฝันพี่น้อง บอกให้ไปหาลอตเตอรี่นะ879กับ851อันนี้ฝันนะไม่ใช่เรื่องจริงนะบอกอาจารย์ไปหาลอตเตอรี่879กับ851ผมก็ยังไม่ได้หาเลยเพราะว่า ยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะครับ ใส่พริกน้ำปลาก่อน เนาะใครอยาก ได้ลอตเตอรี่ก็ไปหาเอาเองเด้อถูกกฎหมายเท่านั้นเด้อ จางครับพี่น้องอ๋อใส่หลายดีเข้ม อ๋อชิมก่อนเด้อพี่น้อง ฝันประมาณนั้น ทุกคนลอง ไปจับใจความดู ช่วงนี้ก็สำนักเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน มาไหว้ปู่ได้เลยนะครับ ถ้ามาแล้วอยากเจออาจารย์เนี่ย มาช่วงบ่าย ช่วงเช้าเราไปกราบหลวงปู่ศิลาก่อนก็ได้ ปู่เวิร์นด้วย นะ มาช่วงบ่ายแล้วมาถามตรงซุ้มดอกไม้ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนบอกว่า อยากเจออาจารย์น็อตอาจารย์จะมาเวลาไหนเดี๋ยวลูกน้องเขาจะรายงานครับถ้ารอได้เราก็รอเนาะ ถ้ามาประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่ได้เจออยู่นะครับช่วงนี้อาจารย์เข้าสำนักเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ไลฟ์สดคนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ บางวันก็ไม่เยอะไม่เหมือนตอนนั้นเนี่ยโหบอกไว้เลยว่าไม่ได้คุยกันหรอกคนเยอะ นี่เสื้อสวยไหมสมปรารถนา <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว กินยาข้ามกันทำหิวเข่า ข่าวดี เราฟังข่าวดีจากอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเหมือนเดิม เพิ่มเติมมือคึกคักกว่าเดิม ใครนี่ที่ยังศรัทธาอาจารย์อยู่ ศรัทธาปู่อยู่ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน เนาะปู่ อาจารย์ก็ขออวยพรให้คนที่ยังอยู่ตรงเนี้ย ขอให้มีโชค การงานก็ดีอะไรก็ดีเวลาอาจารย์กลับมาก็ขอให้คนกลุ่มแรกที่ได้ก็คือพวกพี่ เพราะว่าพวกพี่ไม่เคยทิ้งไปไหนเลยบางคน ตอนผมดังเนี่ย โอ้เม้นทุกวัน ดูทุกคลิป พอผมมีปัญหา ผมขาลง เม้นก็ไม่เม้นดูก็ไม่ดู นี่คือบททดสอบผมเห็น แต่ว่าอย่างว่าแหละชีวิตเรา ใครอยู่ก็ขอบคุณใครไปก็ขอบใจนะครับ เขาบอกว่า คนที่อยู่กับเราในวันที่อ่อนแอนะ แล้วก็คนที่ทิ้งเราไปในวันที่เราอ่อนแอก็ไม่ควรอยู่ในวันที่เราเข้มแข็ง ถือว่าเป็นบททดสอบ ถึงใครจะทิ้งผมไป ผมไม่ได้ว่าอะไรกลับมาผมก็อยู่ที่เดิมยังเหมือนเดิมครับสำหรับอาจารย์นอตตี้วันที่ผมดัง ผมก็ไม่เคย ท่าใหญ่เลยผมก็ยังเหมือนเดิมวันนี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบ เนาะวันนี้ก็มาชมบรรยากาศนานๆไม่ได้ถ่ายคลิปครับเนี่ย ดู เป็นไง นี่ในท้ายคลิป ก็มีความสุขก็อยากรู้ว่าทุกคนยังอยากดูไหมถ้าใครดูจบนี่จะได้ยินท่อนนี้